เอาสู่ฟังดู
หนักค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ดีใจค่ะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหล่าก็ขอขอบคุณของฝากของต้อนจากของต้อน
จ้า ได้เบิดละลูก
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ว้าว แบบนี้ก็ได้ติเบ้
ยังแล้ว
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่โมเมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้านพี่แพรวสุขุสุคนด้วยนะคะ
บ้านเจ้าของขอบคุณนู่นนี่บ้านไหนนี่
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักบ้านน้อยอ๊ะอายนะคะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณมาลัยจาก
บ้านอ๊ะอายตากลม
บ้านอ๊ะอายตากลม พ่อจ๋าหน้ามนค่ะ และ
เออเหมือนปะเนาะ
แล้วก็
จากแม่นี
จากแม่นีค่ะ แล้วก็
เออ
หลายพวง
แม่สนม
แม่สนม
แม่เลศ
แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่
สายสะพายจากแม่ฮักสารคามจ้า
แล้วก็
มาคือนางงามแท้
ยังไม่หมดนะคะ
ใครอีกล่ะ
เออ ถึงแล้ว
เออ ถึงแล้ว
แล้วก็ขอบคุณย่าพลอย
จ้า
ขอบคุณแม่บุภา ขอบคุณ
เออ มื้อสองก็ว่าแล้วดอกบัว
เดี๋ยว
ขอบคุณแม่วิ
แม่วิค่ะ ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะ มาลัยพวงใดที่อีหล่าบ่ได้เอ่ยชื่อ อีหล่าก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณย่าต๊อบสายไหมด้วยค่ะ
ขอบคุณแม่ต๊อกสายไหมด้วยครับ ขอบคุณแม่แม่ เออ
อ่าฮะ
มาลัยเต็มคอก็ว่ามาลัยเต็มคออยู่
ค่ะ
แต่มีอันนึง
อันไหน
มีคนที่เขาฝากมา
ใครคะ
ผู้บ่าวขอนแก่น
อุ้ย
ผู้บ่าวขอนแก่น วันนี้ไปอัดเสียงอยู่ยโสธรมาไม่ได้
ได้หยังล่ะมาให้
เขาก็เลยฝากช่อดอกไม้ให้ผู้สาวส่ำน้อย
เออ
ขอบคุณช่อดอกไม้จากบอสตุ้ยชินวัตร รัตนศิลป์อินตาทยราชครับ
ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ตุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลุงโต้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย เขิน
สะเอิบเปิบใจ
หนูจะไม่ทิ้งเลย
หนูจะไว้ยังไง
หนูจะไม่ทิ้งเลย
เออ จะเอาเก็บไว้ยังไง
หนูก็จะนอนกอดทั้งคืน เป็นตัวแทนของพี่เขา
โอ๊ย มันเป็นปากเป็นเนาะ
ตาย ตาย ตาย
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆ ในไลฟ์สด ขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง แล้วก็ขอบคุณแม่ๆ หน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณไม่หมดต้องขออภัยครับ ขอบคุณแม่พลอย ขอบคุณแม่ปุ้มด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ มื้อนี้ขออภัยพี่น้องแฟนเพลงเละจักหน่อย แต่ดีใจที่พี่น้องยังอยู่